1 2โอเคครับวันนี้ผมจะมา รีวิว เกียร์ไอติมก็ซิล่านะครับก็ซิล่าอะไรเรา <laughs> ก็อบลินสเลเยอร์ น่าจะมารีวิวเวลาเรารักษาตรงนี้ ก็คือ ผมไปดูในวิกิเนาะว่า ตรงไอ้นี่มัน cooldown 10วิไอ้นี่9วิก็ หาได้ 4.2 กับ 3 จุดกว่าๆนี่แหละโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงผมมาดูค่าอัตราใช้ skill ก่อนนะ ไหนอัตราใช้ skill เท่าไหร่50เดี๋ยวขอสลับ option นี้นะ ขอหาใช้ skill แล้วกันแป๊บนึง โอเคไม่ได้เตรียมเพิ่งเข้าเกมเลยเนี่ยวันนี้เพิ่งเข้าเกมแบบ ไม่ว่าเข้าเกมอะไรอย่างเงี้ยแบบ <laughs> ว่าจะทำหลายวันแล้วแต่ว่าขี้เกียจไง โอเคมาสัก80ก็ยังดี โอเคไป ตอนนี้แค่บวก9นะ แป๊บนึงขอนอกได้ก่อนขอเข้ากิวโคจิแป๊บนึง โคจิ ขอเข้ากิวโคจิ มัน ใส่ไงวะ แป๊บนึง อะไรวะกิวโคจิชื่ออะไรวะเทมเพลตปะ เทมเพลต ป่ะแป๊บนึงนะ ขอขายเวลาด้วยคลิปไม่ถึง10 นาทีเดี๋ยว <laughs> โอเคแป๊บนึงขอเข้ากิวโคจิแป๊บ เทม PES โอเค โอ้วางให้ที่หนึ่งด้วยว่ะเดท <laughs> โอเคมาแป๊บนึง นี่นะฮะ status ก็ประมาณนี้นะ คือมารีวิวแค่เกียร์นี้นะผมจะมานับ cooldown เฉยถ้ามัน4 วิออกนี่โอ้โหเซอร์ไพรส์อยู่นะ เซอร์ไพรส์อยู่นะ ถ้า4 วิออกนี่เซอร์ไพรส์จัดๆเลย ปุ๊บโอเค เฮ้ยหมาอย่าเห่าดิ <laughs> เฮ้ยเอาจบละ โอ้โหอะไรร้องเต็มเนี่ยโอ้ย มา ทดสอบเลย อันนี้อย่าเพิ่งนำดีกว่าเพราะว่ามัน skill 2มันวับหน้าป้อมแล้วเข้าตรงไหน 1 2 3 4 5เฮ้ย จริงวะเนี่ย ที่อย่างเวอร์เลยโอ้โหรู้ละแต่เจสสิก้าละ โอ้โหแบกจัด เดี๋ยวค่อยแยกเคียวไอออกก็ได้เดี๋ยวค่อยโยกตอนให้ไปใส่จระเข้อู้แต่แบบ 4-5 วิจริงอ่ะ เฮ้ย โอ้โหกินอะไรกับกินกับอะไรก็อร่อยไอติมกินกับอะไรก็อร่อย <laughs> กินกับตัวไหนก็อร่อยโอ้โหเชี่ยอันนี้เวอร์จริง เกียร์อย่างดีเลยโอเค เดี๋ยวไปรีวิวใน PVP แล้วกัน โอ้แต่เกียร์ดีมากเลยผมก็อยากให้เพื่อนๆเปิดนะ ตอน pick up เดี๋ยวแป๊บนึงดู status เนาะ ถ้าไม่ได้ไอศเต็มไอศครีมไอศติมอะไรนะไอศครีมก็เอาไปนี่ก็ได้นะ นี่อัตราใช้ skill ตาหลบหลีกรอทักษะก็โอเค ตรงนี้มันมีรถแร่ไงมันได้เยอะไงรถแร่ ส่วนตรงนี้ ก็ดีนะผมว่า ก็ใครมีเกจดาวอันนี้ดีดิวพอใช้ได้นะแต่แบบ อีก2อันผมว่าเฉยๆป่ะ โอเคมารีวิวในฟรีๆโอ้โหเปิดได้หมดดีโอ้แตกยับเลยว่ะ ดูดิ คือแบบโอ้ย ทีมผมแม่งแบบ โดนตีโดนแบบตัวบินตีอ่ะเดี๋ยวผมสองทีมก่อนนะ ว่าทีมที่ไม่มีตัวบินนี่คือเอาทีมที่ผมตั้งรับชนะคือไม่มีตัวบินใช่ไหม โอ้ทีมนี้โหดจัง ชนะได้ไงวะเนี่ย <laughs> โอเคดูง่ายๆดูทีมนี้ก็ได้ อู้นี่ตัวบินแต่ตัวโหดมากตัวโหดมากแต่ใส่เขาเกียร์ใส่เกียร์ผิดเนาะโอเคโอ้ย ดูดิดูโอเคเอ้ยรีวิวก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูเดี๋ยวค่อยมาดูนอก ทีมนี้อ๋อแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้ผมไม่มีธาตุบไฟ แต่ทีมน่าจะสู้ได้โอเค แต่ทีมน่าจะสู้ได้เยอะมา เปิดเลย ชึบ5ตัวแล้วก็ผมจะปล่อยเนี่ย คือ1รอบอะตัวผมจะปล่อยได้8ตัวไปแร่อันใช้ได้แค่นี้แหละ ผมก็เลยหาเกียร์รถแร่มาใส่ให้มันค่อนข้างที่เยอะหน่อย ตัวต่อไปผมจะปั้นกอบลินนะถ้าธาตุไฟจริงๆยังไม่มาก็ปั้นกอบลินแหละน่าจะช่วยทีมได้อยู่ ก็หาเกียร์ดีใส่อาจจะได้เอาไอศครีมมาใส่ให้กอบลินนะ อาจจะนะครับอาจจะ แต่ถ้ามีเกียร์ดีกันนะก็ให้เจสสิก้าดีกว่าว่ะ ถ้าใครอยากเห็นรีวิวตัวอะไรเดี๋ยวผมถ้ามีเดี๋ยวผมจะมาแปะให้เนาะ แต่ผมว่าเจสสิก้านี่แจ่มมากเลย เอเลนผมมีเกียร์ reset skill ไง เกียร์ไอ้ดักจับไททันอ่ะ มันก็ไม่จำเป็นต้องใส่คู่กันก็ได้มั้ง <laughs> ไม่จำเป็นเนาะ ใส่ให้ตัวอื่นจะดีกว่าอะไรเงี้ย ผมว่าจะปั้นให้1 max ภายในสิ้นปีเอ้ยไม่ใช่1ให้เจสสิก้ามัน max ภายในสิ้นปีนี้ ให้มัน max ไง เอ้ยหมาอย่าเห่าดิ เฮ้ยเสียงจะเข้าเฮ้ย มาเดี๋ยวผมเล่นสัก 2-3 รอบเนาะ ก็ให้เห็นแล้วกันเอาพัดก็ได้เอา แต่ว่าเวอร์จริงนะบอกก่อนเวอร์เวอร์แบบเวอร์แล้วทำไมทีมผมจะว่าหรือเพราะตัวกอบวะ ดูดิ เจสสิก้า5 วิออก5 วิออกอะจะไม่โกงได้ไงล่ะ ใช่ปะ5 วิออก5 วิออกไอ้เหี้ย ไม่โกงได้ไงเลย เกียร์7 ดาวของกินเนี่ยมันเท่ มันเท่แต่ผมไม่มีงบไง <laughs> ใส่อย่างนี้ไปก่อนเท่ๆอวด ทีมนี้ขึ้นได้ใช่ไหม โอ้ตัวโหดมากเลยว่ะโอ้ยเชี่ย เอ้ยปั้นแม็กนี่หว่าเอ้ยสายเติมนี่หว่าเนี่ย ข้ามแล้วกันนะครับหนอมันจะชนะ ทีมนี้อ๋อคิริวเนี่ยจะชนะอยู่ดีเอาเก็บแต้มแล้วถือว่าเก็บแต้มแล้วกัน ว่าเก็บแต้มแล้วกันนะครับ ไป5 ตัวก็ชนะมั้ง ไป5 ตัวก็ชนะมั้ง ผมไม่ได้หาเกียร์ใส่ให้อามาเลยผมยังใส่ค้อนรองเท้ากระเป๋าอยู่เลย ไม่มันไม่มีเกียร์ใส่จริงๆ ฉันยังคงแอบรักเธอ อ่ะทำไมเงียบอ๋อ <laughs> คือมันอันนี้ก็แค่ข้ามมันได้อยู่เนาะโอเคมาตอนสุดท้ายนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ ที่เดียวผมว่าน่าจะชนะมันไม่ได้รีวิวตัวเลยเหมือนมันตีเฉยๆอ่ะ เดี๋ยวหาทีมตึงตึงตึงหน่อยแล้วกัน ดัดผมสู้ไม่ได้ <laughs> โอ้ยพอจะตีกับดัดก็สู้ไม่ได้ทีมนี้เหรอ มาหามาแม็ก ลองดู ลองดูลองดูลองดู กอบลินสเลเยอร์ โอ้ยนิ้วยาชาเนี่ยผมชอบอยู่นะตัวแม่งวิ่งไวจัดๆอุ้ย เชี่ยลืมไปเอเลียน ข้ามธาตุน้ำเก่งจัดๆ ทีมผมชนะแล้วแหละ <laughs> ไม่เสียงหมาเห่าเข้าแน่เลยช่างมันแล้วกันก็รำคาญคลิปนี้ไปก่อนแล้วกัน คลิปรีบคลิปรีบ หาทีมตึงแต่ไม่ตึงก็ไม่เป็นไรครับก็แค่นี้แล้วกัน ก็คือแบบ เกียร์ใหม่อะดี ดีจริงๆ ดีแบบดีเวอร์เลยอะ เดี๋ยวผมต้องคิดก่อนผมจะทำปกคลิปยังไงได้ เดี๋ยวผมแบบอันนี้ไปแล้ว อ่ะฮะ อาจจะได้ลงวันพรุ่งนี้นะ คือผมอัดวันที่15ลงวันที่16น่าจะสัก เที่ยงหรือเปล่านี่ไม่รู้นะอาจจะลงตอนก่อนก็ได้ อ่าฮะ ก็ลงตามที่ไอ้นี่แหละ <laughs> นะ เดี๋ยวไม่ได้อัดต้องอัดไว้ก่อนไงเดี๋ยวแบบ ไอ้นี่โอเค ส่วนใครที่จะตาม ส่วนใครที่รอไอศกรีมอีกรอบผมว่าก็แนะนำให้เปิดนะ อ่าฮะ ผมก็แนะนำให้เปิดอยู่นะ ผมแนะนำ2ชิ้นอ่ะ โอ้ยเน็ตหมุนเฉยโว้ย มา นี่ผมแนะนำให้เปิดไอศกรีมกับน้ำเต้านะผมว่าดี ส่วนอันนี้ได้มันก็ดีครับใครที่ไม่มีเกียร์ได้มันก็ดีโอเค แล้วก็ขอจบคลิปนะครับ เจอกันคลิปใหม่นะครับ ผมอาจจะไปรีวิวตัวบางตัวก็ได้ โอเคครับบ๊ายบายครับ